ป้า ป้า ป้าพาเขาสวดให้ป้า ป้าจะไปแจ้งหลวงพ่อก่อนนะว่าป้ายังไม่ตาย ป้ายังอยู่
มึงไม่ใช่คนบ้านกูเลยมามาทำแบบนี้พระสงฆ์เอาตีนกระตีบเลย
เนี่ยป้าป้าป้าฟังเนี่ยป้าฟังดิ ป้าฟังดิ
อีหน้าด้าน
รัตนารัตนา เอารัตนาไปเผาอืดแล้ว รัตนา
ดา
อืดแล้ว
วาสนาดา
ดา
รัตนา
ใน
ใน
เร็วๆเลย
มาโน
มาโนรัตนา
ป้า
รัตนาวัฒนาสายลุงพ่อ
วัฒนา
อืมป้า
สถานแม่สะอิ่ง
ถูกต้อง
ป้าเร็วๆป้าจะไปแจ้งหลวงพ่อก่อนว่าป้ายังไม่ตาย
เจ๊ก็สวดให้เธอเยอะๆสวดท่าน
ครับ
ป้า เห็นไหมเขาสวดให้ป้าใหญ่เลย
เด็กอย่างนี้เห็นเหรอ
เห็น
โอ้ดีแล้วล่ะ ตาดีก็จะเห็นหมด
เห็นไหมเอารัตนาไปเผารัตนาอืดแล้วแมลงวันเกาะแล้วไม่รัตนา
อีนี่ขอให้ตายเร็วเลยอีช้างเย็ดอีสัตว์
เนี่ยเขาเขาร้องเขาสวดให้ป้าใหญ่เลยอ่ะ
คนมันตายพูดเจ๊มา เป็นเพื่อนพี่โนดกับเพื่อนเจ๊ไงเยอะเลย
ป้าเร็วๆ
ใช
เอา
่
เนาะเธอก็รู้อะไรดีๆนะ
รัตนาไปเผาเอารัตนาไปเผาเดี๋ยวนี้เลย รัตนาอืดแล้วแมลงเกาะรัตนาแล้ว เอารัตนาไปเผาเลย
ตายเร็วเนาะ
รัตนา
มองเห็นเหรอนะอย่างนั้นมองเห็น
เห็น
โอเคดีแล้วนะ
ป้าไปแจ้งหลวงพ่อก่อน ว่าป้ายังยังไม่ตายป้ายังอยู่เนี่ยพระหลวงพ่อสวดให้ป้า
ก็ไม่ใช่เรื่องของมึงเลยไอ้เหี้ยไอ้น่าหี
อุ๊ย
ป้า
เดี๋ยวคนแถวนี้ก็บอกจะแอบมายิงนะรัตนาใจเย็นๆก็ใช่ก็ดีแล้วนี่จะสวดให้กูอะ
ป้าดูดิดูหลวงพ่อเขาสวดให้ป้า เอ้าป้าแปลว่าป้าตายแล้วดิ
กูไม่ตายหรอกนะ
ป้าตายแล้วถ้าบอกหลวงพ่อสวดให้
มึงเนี่ยแหละ
เอาแล้ว
มาอยู่บ้านกูนะคนมันตายกับพวกอาตีนกระทืบกันเลย
นนท์แปลว่าป้าตายแล้ว เขาบอกว่าพระสวดให้เขา
อุ๊ยเขาพูดนี่เป็นความจริงเลยเนาะ
อืม
ทำไมป้าเป็นคนอย่างนี้ป้าป้าจะมาหลอกหลอนคนอื่นอีกเหรอ
พูดอย่างนี้ดีแล้ว
ครับ
เจ๊ชีวิตจริงเจ๊เป็นคนดี
รัตนาไปเผาเอารัตนาไปเผารัตนาอืดแล้ว
ศักนินรัตดา
รัตนา
รัตนา
วาสนาดาในมาโนรัตนาวัฒนาสายลุง
วาสนาดาในมาโนรัตนาวัฒนาสายลุงพ่อสถานแม่สะอิ่ง
แม่สายอิง เธอรู้อะไรดีๆเธอเป็นลูก
ยาย
ครับ
ที่ศักนิน
สะอื้น
อุ๊ย
ยายสะอื้น
อีนี่เนี่ยควายสะอื้น ดีเหรอเจ๊ดี
โอ้
สวน
นนท์เห็นป้ารัตนาอยู่หลัดๆเออป้าเออทำไมป้าไปเลยไปป้าไปเร็วอย่างนี้
ครับ
อีเหี้ยนี่ให้ตายเร็วเลยอีช้างเย็ดอีควายสัตว์
เออเนี่ยมันนนท์เนี่ยมันเนี่ยมันมืด
มันเพิ่งมืด
มันมีภาษาไทยขึ้นตรงนี้ แล้วคอยจิ้มมีภาษาไทยขึ้น
เดี๋ยวพี่โนดมากับ
อีกสองนาที
ป้าก็ลืมมองเมื่อกี้
ตำรวจ
อีกสองนาที
ชีวิตจริงเจ๊ก็ยังดั้งเดิมนะ
เอารัตนาไปเผารัตนาห่อเลเอาไปเผารัตนาห่อศพไปเผาเดี๋ยวนี้เอ้าทำไมเขาสวนให้ป้าอย่างเงี้ย ป้า
อีหน้าด่านมาแต่งเรื่องพระรู้พระบอกว่ามัน
เฮ้ยป้ายังอยู่นี่มา
มันจะตายเร็ว
เฮ้ยนนท์ป้ายังอยู่นะเนี่ยป้าจะไปแจ้งหลวงพ่อแล้วล่ะ
ใช่
ให้เขาสวดใหม่ป้า ป้าเร็ว
อย่าไปฟังมันนะ
เอาป้า
เธอรู้ดีทำดีอะหน้าตาเธอเป็นคนดี
จะมาจะสวดให้ป้าด้วยเนี่ย ป้ายังเป็นๆอยู่เลย ป้ายังไม่ตายเลยเนี่ย ป้ายังหายใจอยู่เนาะเนี่ยป้า
ไม่ต้องมาถามกูละอีเหี้ย
อ้าว ทำไมป้าต้องด่าเลยป้าไม่เข้าใจเลยอ่ะป้าน้องนนท์เนี่ยสาเป็นลูกป้าแล้วนะน้องนนท์เนี่ยเนี่ยน้องนนท์เนี่ยเนี่ยเนี่ยน้องนนท์เนี่ยสาเป็นลูกป้าแล้ว น้องนนท์เนี่ยนะ
มึงไม่ต้องมา แต่งเรื่องบนปาก
เนี่ยน้องนนท์เนี่ยเป็นลูกป้าแล้วนะ น้องนนท์ไม่ใช่ผู้ชายอื่นที่ป้าจะเป็นลิ้นกะเหลี่ยไม่ได้เนี่ยสาเป็นหลานแล้วเนี่ยลูกพี่ศักนินเข้าใจไหมป้า
นี่ขอให้ตายเร็ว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 
ป้าต้องแยกแยะด้วยนี่คือหลาน ป้าเข้าใจไหม
อืม
นั่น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 
เดี๋ยวพระโดนใจนะ
นั่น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 จับมือผู้ชายด้วย
ครับ อุ๊ย
ทำไมป้าเป็นคนอย่างนี้อะป้า
เขาพูดได้เป็นความจริงเลยนะ
เขาเป็นหลานกูในบ้านมึงเป็นอีขี้ข้าในบ้านมานั่งในบ้านกูพระสงฆ์พูดอย่างนี้เลยคนมันตายพูดอย่างนี้เลย
โอ้โห หลานนะหลานนะอย่าไปคิดเป็นอื่นนะ
จะช่วยเหลือรัตนานะ ผมจะแอบยิงกัน
ภาษาเป็นหลานนะป้าอย่าสาเป็นอื่นนะโอ้จับแข้งจับขาด้วยโอ้โห
เป็น เป็นเพื่อนพี่โนดไงครับพูดคำนี้กันเลย
จับแข้งจับขาหลานด้วยเมื่อกี้บอกให้เป็นหลานมันไม่ใช่ไง
โอ้โหไม่ได้พูดเลย
ก็บอกว่าหลานพี่ศักนิน ก็ไม่เชื่อไม่เชื่อ อะไรก็ไม่ฟังพูดอะไรก็ไม่พูดไม่พูดจะฟังสักอย่างเลย
นี่อี นี่อีควายดองมาอยู่ในบ้านกู
ไม่รู้เป็นเพราะอะไร
มาอยู่ในบ้านเราได้ไงเนาะ
เออ
อืมคุณรัตนาหอเ
บ้านเรามีแต่คนดีทั้งนั้นเลย
เออเนาะ
ล
เนี่ยพระจัดสรรเรานะ
ใช่ไหม
ครับ
อุ้ยนักเลงอ่ะเนี่ยถกทุ่งถกเสื้อเนี่ยมันต้องนักเลงหรอก
กูร้อนกูนะอีควายดอง เดี๋ยวกูจะบอกเจ๊จุกเจ้าหนาด้านในมโนดเลย
ไม่คอยแตะขึ้นภาษาเนี่ย
ชีวิตจริงนะ
จะถกทำไม
กูร้อนกูนะ กูยังถกอยู่เนี่ย
จะถกทำไมนักเลงเหรอ
อ่าแล้ว
กูจะถกบ้านของกูในอีเหี้ยอีสัตว์อีหน้าด้าน
จะถกทำไมไม่เข้าใจเนี่ย
โอ้ยน้อง ถือปืนด้วย
พูดพูดแค่นี้ พูดแค่นี้ก็ต้องถกด้วย
เดี๋ยวคนถือปืนนะพระสงฆ์จะช่วยเรา
นี่ย่ามีปืน M16 ด้วย
เอามาสิ เอามาสิ
เอาเปล่า
เอามา
เอาเปล่า เออ เดี๋ยวให้ดูอย่าท้านะเดี๋ยว
ควายดองช้างเย็ด
นั่งตรงนี้อย่าไปไหน อย่าไปไหนนะ
อีสัตว์
อย่าไปไหนจะเอาปืน M16 มายิง
เขาไปเอาอะไรมาน่ะ
ดูปืนดูปืนป้านะ
ช่วยเจ๊
เขาไปเอาอะไรมาน่ะ
มันเข้าไปในบ้านเจ๊ทำไมน่ะ
นั่นสิเขาเข้าไปได้ไง
ไปหยิบปืนนะสิ
เนาะอุ้ย
ไปช่วยเจ๊ด้วย
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วย ร้อนเนอะวันนี้เนาะวันนี้อากาศร้อนมากเลย
หืม เธอดีกับเจ๊นะพระจัดสรรไง
ครับ
เจ๊ไม่เคยไปด่าว่าใครเลยนอกบ้านนะอีนี่นะหูมาบ้านเราทำตัวเป็นเจ้าของเลย
อุ้ยมาแล้วมาแล้วเขาเอาอะไรมา
ให้มันถือว่าทำเราเออมันแย่ เดี๋ยวคนก็จะพระก็จะจัดสรรให้คนมาแอบยิงมัน
อุ้ยเขาเอาอะไรมาน่ะ
นี่ปืน M16 เห็นไหม
มันคืออะไรอ่ะ
อย่าเจ๊
มันคืออะไรอ่ะ
โอ้
บอกปืนเอ็นสิบหกดูปืน
พี่พี่โนดเดี๋ยวพี่โนดพาตำรวจมาไง
ใช
ก็จะมาที่วัด
่
ปืนเอ็มสิบหกนะป้านะ
อืม
รู้อีกปืนผมขำเฉยโอ้ยมันก็ขยันส่งมาให้เล่น เสียงใครวะ
นั่นสิ
ป้าเคยฟังเสียงพระสวดไหม
ถูกเป็นประจำ
เคยไหม เออป้าฟังพระสวดป้าเคยไปนั่งฟังไหมล่ะ
ไปสิ
เคยไปเหรอ
วัดไปเป็นประจำทุกอาทิตย์
ทุกที่เลยอ่ะ
พระสงฆ์จูงมือเราไปพูดคุยเลยนะ
ครับ
ถามถึงพี่โนดและถามถึงสิ่งต่างๆในบ้านน่ะ พี่โนดเป็นตำรวจไง เธอเป็นคนดีเรียบร้อยนะ ไม่เลอะเลือนอย่างมันเลยปากมันพูดอย่างไม่สมเนี่ยพระก็จะทำโทษพระสงฆ์พูด
เขาร้ายกาจมากเนาะ
อืม เงียบเฉยสุภาพเรียบร้อยอย่างเงี้ยพระย่อมรู้
ใช่ครับ
พระจะจัดการให้ทำตัวเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่าง
พระจะอวยพรให้เราได้รางวัลที่หนึ่ง
บ้านเจ๊เงี้ยพี่ศักดินเจรดาวัฒนาดาในยมาโนดรัตนาวัฒนาสายลุง
นิน ดาวัฒนาพัฒในนาโนรัตนาวัฒนาสายลุงพระสถาน
พ่อสาตานแม่สายอิ่มนี่แหละพระสงฆ์จะตายเร็วเดี๋ยวมีคนมาแอบยิง บ้านเรามีอะไรกินไหมเนี่ย
มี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 ของหวาน
หิวอีกแล้ว
โอเค
มีของหวาน
มื้อเย็นกับข้าวอะไรมียัง
หิวอีกแล้ว หิวอีกแล้ว
กับข้าว มีอีกแล้ว
หิวอีกแล้ว
ไม่ใช่พูดถึงมื้อเย็น
มีอีกแล้ว อ๋อ มื้อเย็น มื้อเย็น
อ๋อเมื่อเย็นแล้วตอนนี้หิวยัง
ยังไม่หิว
อ๋อยังไม่หิวนะเออก็ยังก็ยังว่าเพิ่งให้กินไป
คนบ้านใต้ถือ
นี่เพิ่งกี่โมงเองเนี่ย
คนบ้านใต้ถือปืนกันเต็มเลย
ห้าโมงปะ
อืม ยังไม่นี่เลย ยังไม่เที่ยงเลยป้าเอ้ยตะลุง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 เนียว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 
อย่ามาโดนนะ คนแถวนี้จะแบบยิงคุณแน่พระสงฆ์พูด
เนียวเนียว ยิง ป้า อันนี้มันคือแสงเลเซอร์ป้าไว้สับอ่าอันนี้มันเป็นปืนป้าจะเขี่ยทำไมล่ะ
จะมานั่งทับทำไมเล่า
ป้านักเลงแท้ว่ะ
กับบ้านกูนะ
อืม
ตำรวจจะมากับพี่โนดกันเยอะเลยคนแถวนี้จะเมื่อกี้มาพูดกับเรา
ทำไม ทำไมทำไมป้าต้องเป็นนักเลงด้วยอะป้าไม่เข้าใจอะป้า ไม่เข้าใจเลยอะวัยรุ่นเซ็งว่ะ
ก็พูดสิ
โคตรเซ็งเลยอะป้า ป้าเซ็งว่ะไอ้ป้าเป็นคนอย่างนี้วะป้า
เนี่ยเดี๋ยวพระจะมานำโทษอย่างหนักเลยทำแบบเนี้ย
ป้า
นั่นก็บอกว่าจะลงโทษอย่างหนัก
เหรอ
เดี๋ยวก็มาแล้วเนี่ย
ลงโทษใครป้าลงโทษใคร
ลงโทษมึงเนี่ย
เอาเหรอเออเออไม่ไม่ใช่ยาย่า
เขาแอบยิงกันด้วย
นี่ไง มาดิมาดิใครมา ใครมาจะจับยิงให้หมดแล้วใครมา มีใครมีใครนนท์ดูดิดูดิมีใคร
ยังไม่มีใครมาเลย
มีมีมีอะเนี่ยเดี๋ยวต้องมาพกปืนเนี่ยอยู่หน้ามันต้องพกปืนเนี่ย
ยังยังยัง
คนนี้เขาอะไรก็จะให้คนนู้นมานี้ ให้พระสงฆ์มาโยงมายิงมั่งเราเลยต้องพกปืนนะ FC เนี่ยต้องพกปืน ไม่งั้นไม่ได้หรอกเขาหาคนมายิงเรา เราต้องถือปืนดักไว้ก่อน หาปืนดักไว้ก่อนใครวะใครใครจะมายิงเราไหมเราต้องหาปืนก่อน
ใช่คนนั้นไหมที่รถมาใช่ไหมใช่ไหม
ไหนไหนใช่ป่ะ ใช่ป่ะวะใครวะใครวะ
เหมือนมีรถมาเลยเนาะ
อืมเหมือนรถมาเลย
โอ้ยมันมีรถมาด้วยเนี่ย ป้าเอาใครมายิงป่ะเนี่ย
ยิงมึงเนี่ย
เนี่ยคอยพกปืนเนี่ยปากมากเลยเนี่ยเพราะป้าคนเดียวเนี่ย หาเรื่อง เดี๋ยวใครมาเมื่อไหร่อะเจอเราแน่ เรามีปืนเราไม่กลัวหรอกถูกเราเอ็มสิบหกด้วย ลองเลยใครมาเนี่ยดักยิงเราจะยิงให้พรุนเลย นนท์คอยมานนท์วันไหนมาหาเนี่ย เราต้องดูนะ เรามีปืนจุดสองห้อย ปืนเราก็ปากกระบอกก็เบี้ยวเบี้ยว
เขาลงรถมาแล้วอะเขาลงรถมาแล้วเขาเป็นใครอะ
หืม
มันเบี้ยว
เขาเป็นใครอะ
เราต้องเราต้องคอยดักดูใครจะมายิงเรา นนท์มองนะนนท์นนท์มองให้ดีนะเผื่อใครจะดักยิงเราเราต้อง เราต้องการเนี่ยเนี่ยเราต้องป้องกันตัวป้ารัตนานะเนี่ยเดี๋ยวใครมาดักยิงป้ารัตนา
ตามมาทุกวันเลย
ใช่ป่ะป้า ป้าป้า
เจ๊นั่งดีๆดิเหมือนแบบนั่งตะแคง
เฮ้ยป้าดูดิป้าได้อยู่คนป้าป้าดูข้างหน้าเนี่ยคนเต็มเลยอะไม่รู้มันจะไปดักยิงเราหรือเปล่าป้าดูดูดูก่อนดูก่อนดูก่อนป้องกันป้าไว้ก่อนเนี่ยระวังก่อนใครวะมีใครมาเปล่าวะนนท์ดูนะดูดูดีนะนนท์เรามีปืนเราอยู่เราต้องคอยระวังเนี่ย
ไหน
ต้องป้องกันตัว
ใส่เกียร์เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใส่ใส่กระสุนกัน
มาเจมพี่ศักดินเจรัตดาวัฒนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาสายลุก
นาวัฒนาดาในมาโนรัตนาวัฒนาสาย ภาษาทัศน์
ไม่ใช่อิง
อื
ป้าใครถามป้า
ม
คุยเนี่ยเนาะ
ป้าเขาสาบเป็นหลานแล้วมีสาบเป็นน้องสาบเป็นหลาน
มึงไม่ต้องพูดเลยงั้นแล้วพระสงฆ์ตีนกระทืบเลยอะคนมันตายบอกรัตนาตะโกนเรียกเราใจเย็นๆนะเป็นเพื่อนมโนด
เนี่ยวันวันหนึ่งอะ โนนนวันหนึ่งเราไม่ได้พักผ่อนเราต้องคอยคุ้มกันป้าเนี่ย เราต้องซื้อปืนมาป้องกันตัวเนี่ย
อืม อย่าไปเชื่อมัน
อ้าว
คอยมองก่อนว่าใครจะแอบดักยิงป้าวะดักยิงป้าวะโหป้าแป๊บเดียวป้าสิบเอ็ดแล้วพี่นนท์เท่าไหร่พี่นนท์
สิบ
เท่าไหร่สิบลองคิดสั้นก็ช่างอะไรป้องเอ่อคำว่าอะไรป้องกันตัวเหรอ?